สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงบ่ายนะคะของมื้อวันที่ สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากเซียนดำดินนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวนะคะพี่น้องคะ มื้อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เบิ่งแล้วรวยโทรไปหาเซียนดำดินอยู่เราบ่ได้รับโทรศัพท์ อ่าได้ยินข่าวว่าฝนตกฝนตกแล้วน้ำก็สิท่วมแล้วก็สิ ค่า อัน อันสาเอาบ่แม่น อิหยังก็เอิ้นว่าจั่งใด ตะกี้เขาเอิ้นว่าจั่งใดเนาะวิดน้ำออกนะพี่น้องก็สิเอาน้ำออกจั่งซี้นะน้ำท่วมบ้านนะนะพ่อพี่น้องคะเราอยู่แถวๆอ่าสมุทรปราการ อืมแถวบ้านที่เราอยู่นี่สิต่ำแต่ว่าข้างใกล้ๆกันเพิ่นสิสูงเนาะฝนตกนิดๆหน่อยๆจั่งซี้ก็สิไหลมาหาบ้านเราแล้วก็สิน้ำก็ สิท่วมจั่งซี้นะพ่อพี่น้องคะอ่าแอดโทรไปหาเราอยู่นะคะเราบ่ได้รับโทรศัพท์นะคะพ่อพี่น้องคะมื้อนี้แอดก็เลยโทรไปหาเราอีกนะคะเราก็เลยให้มานี่แหละพี่น้องสำหรับแนวทางตำลาว เอาแนวทางมื้อนี้ของเซียนดำดินนะคะตำลาวค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะเซียนดำดินค่ะ
สวัสดีครับแอด
ค่ะ มาถามข่าวเล่า
ลาวพัฒนาติ
อะไรคะ
ลาวพัฒนาบ่
แมนค่ะ
โอ้ยงวดมันเข้าย่ำไหนกับบ่โทรมาเอาเนาะ
โอ้ยเมื่อวานนี่โทรอยู่ดิ
งวดมันออกก่อนหน้านี่แหม
อืมแมนอยู่ค่ะ ว่าได้โทร
ยอมรับความผิดแล้ว
เออยอมรับแล้วขอโทษค่ะ
<laughs>
<laughs>
เอาเลยเนาะ
จ้า
วิ่งสามกับแปด
วิ่งสามกับแปดค่ะ
เล่นสามรองแปดเด้อ
ค่ะ
จับคู่แปดสาม
แปดสามค่ะ
เจ็ดสาม
เจ็ดสามค่ะ
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดค่ะ
ห้าสาม
ห้าสามค่ะ
แปดสอง
แปดสองค่ะ
แปดสี่
แปดสี่ค่ะ
เก้าสามครับ
เก้าสามค่ะ
ตอนนี้เหลือสามตัวกันนี่
ค่ะ
สามตัวมีแปดเจ็ดสาม
แปดเจ็ดสามค่ะ
กับสองแปดสามครับ
สองแปดสามค่ะ
ครับเหลือเท่านี้แหละ
ค่ะ เน้นตัวใดบัดนี้คะจับคู่นั่น
อ๋อ เน้น เน้นแปดสามกับเจ็ดสามครับ
แปดสามกับเจ็ดสามนะคะ
ครับ
ค่ะ มีสำนีบัดนี้มื้อเนี่ย
ครับ
ค่ะ <laughs> ฝนตกบ่ทางพุ่น
เนี่ยตกแล้วเนี่ย
โอ้ตกแล้วบัดนี้ค่ะ
จะได้วิทน้ำอีกแล้วเนี่ย
โอ้โอ้มันก็สิท่วมเร็วเนาะ
มันดันขึ้นมาไหมครับ
อ๋อมันติดน้ำเจ้าพระยาเลยบ่คะ
บ่มันเป็นอันอยู่อัน อยู่ใกล้ๆกันมันสูงกว่าเฮาน่ะ
มันใกล้ อ๋อ
มันก็เลยดันมาท่วมทั้งเฮาน่ะมันก็ดันมาดันมาจังซี่
โอ้ย อุกอังเนาะฝนตกยามใดก็สิได้อัน
โอ้ยงงว่า
นี่ตลอด อืม
ไปได้วิทย์กันอยู่หั่นแล้ว
เออ ตกหน่อยๆก็ท่วมติคะเดี๋ยวนี้นะ
ซั่นก็ ตกน้อยๆก็มามันก็ซึมมาจังซี่น่ะแอด
โอ้เฮาอยู่ต่ำบ่ติคะ
เฮาอยู่ต่ำกว่าเขา
โอ้ ค่ะ
มันดันดินมาขึ้นมาเลยอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
เมื่อยน้ำอยู่จังว่า หน้าฝนก็ลำบากหน้าร้อนก็ลำบาก
<laughs> เออ แม่นอยู่ดอก อันนี้ให้เข้าหน้าฝนเต็มตัวแล้วเนาะค่ะเนาะบัดนี้
แม่นวิดตลอดเลย
อืม ค่ะ อ๋อก็ไคกว่าแผ่นดินไหวอยู่ดอกเนาะ
เลยครับ เออแม่นอยู่ดอกหวะ อันแผ่นดินไหวนี่บ่ไหวเด้
<laughs> เออ บ่ไหวค่ะ อืม
มันต่อไปบ่แน่
บ่แน่แหล้วเนาะ มันเคยเป็นแล้วมันอาจสิเป็นอีกเนาะค่ะเนาะเซียนเนาะ
บ้านเมืองเป็นจังซี่ แม่นแม่น
อืม หั้นล่ะ
รู้สึก
จั่งใดก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ
ก็ย้านอยู่ ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับมื้อนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ สรุปแนวทางค่ะคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากเซียนดำดินนะคะ พี่น้องคะแนวทางตำลาวนะคะ พี่น้องคะอ่าวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วิ่ง สาม กับ แปด นะคะ เด่นที่ สาม ล่อง แปด นะคะ พี่น้องคะบัดนี้จับคู่ค่ะมี แปด สาม เจ็ด สาม แปด เจ็ด ห้า สาม แปด สอง แปด สี่ เก้า สาม แปด เจ็ด สาม สอง แปด สาม อ่าเซียนดำดินเล่าเน้นตัวจับคู่ก็คือ แปด สาม กับ เจ็ด สาม นะคะพ่อแม่พี่น้องคะยังไงก็อย่าลืมค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะสำหรับแนวทางของเซียนดำดินงวดที่ผ่านมานี่เบิ่งแล้วรวยบ่ได้ติดตามนะคะ เพราะว่าโทรเอ่อโทรไปเนาะเราอาจสิยากเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกฝนตกแล้วก็น้ำก็ท่วมพร้อมจังซี่นะพ่อแม่พี่น้องคะอ่าเซียนดำดินเราอยู่แถวสมุทรปราการน้ำท่วมแล้วว่า ถ้าฝนตกจังซี่ขึ้นยากโลดต้องได้ไปไปสาน้ำออกจังซี่นะพ่อแม่พี่น้องคะนั่นล่ะแต่ก็เลยบ่ได้โทรแอดโทรไปหาเราอยู่เราบ่ได้รับโทรศัพท์นะคะ พี่น้องคะก็เลยบ่ได้ติดตามแนวทางของเราสำหรับอ่ามื้อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ก็เลยมาติดตามนะคะสำหรับมื้อวันจันทร์พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะ จากเซียนดำดินนะคะ แนวทางตำลาวนะคะ พี่น้องคะจังไดก็อย่าลืมนะคะอ่านำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ พี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ พี่น้องคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทาง จากเซียนดำดินนะคะสำหรับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดค่ะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ นี่แหละพี่น้องฝนตกมือที่สองพ่อแม่พี่น้องคะห้องก็สิตกก็ตกแป๊บเดียวนะคะพี่น้องตกแห้งๆว่างหนึ่งอันตกแห้งๆบ่ถึงครึ่งชั่วโมง จำนี่แหละ เช้าแล้ว ประมาณสิบห้านาทีหรือว่ายี่สิบนาทีนะพ่อแม่พี่น้องคะตกแห้ง ตกแห้งค่ะอยู่ว่าบ่ล่มนะคะพี่น้องคะตกแห้งอยู่ แต่ว่าตกคอยเอ้ยบ่แม่นตกหน่อยตกแห้งแต่ว่าตกหน่อยระยะเวลาแค่ประมาณยี่สิบนาทีนะคะพ่อแม่พี่น้องคะบ่รู้ว่าถึงหรือเปล่านะคะแอดคิดว่าบ่เกินบ่น่าสิเกินยี่สิบนาทีเนาะพ่อแม่พี่น้องบ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นจังไดแน่ ฝนตกฝนลงแน่บ่พ่อแม่พี่น้องคะฝนตกฝนลงมีอึ่งออกบ่บ้านเบิ่งแล้วรวยนี่เมื่อคืนนี่ฝนตกเนาะเมื่อวานนี่ฝนตกตอนยามเมื่อคืนนี่เสียงอึ่งฮ้องคักขนาดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่า อ่า บ้านเบิ่งแล้วรวยนี่บ่ได้มีคนไปไต่ดอกพ่อแม่พี่น้อง บ่มีคนไปไต่นะคะแต่ว่าข้างบ้านเขาเจ้าไปไต่อยู่เขาเจ้าไปไต่มาขาย ไต่อึ่ง เสียงว่าซั่นเสียงดังว่าซั่นที่พี่น้องเสียงอึ่ง บ้านเบิ่งแล้วรวยนี่สิอยู่แถวทุ่งนาพอดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาก็ฝากไว้นะคะสำหรับแนวทางของอ่าเซียนดำดินนะคะแนวทางตำลาวนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็อีกหลายอาจารย์นะคะที่แอดติดติดตามให้พ่อแม่พี่น้องนะคะพ่อแม่พี่น้องอยากให้เบิ่งแล้วรวยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดนะคะของเซียนท่านใดพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะแอดก็สิได้รู้ว่าพ่อแม่พี่น้องกำลังติดตามเบิ่งอาจารย์ท่านใดอยู่นะคะแอดก็สิได้อ่านำแนวทางมาให้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอามื้อนี้นะคะมีเพียงส่ำนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเอาอีกนิดนึงนะคะยังไม่ได้เต็มเวลานะคะพ่อแม่พี่น้องพากันไปเลือกตั้งแล้วไปเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เลือกตั้งนะคะตั้งตั้งบ้านเบิ่งแล้วรวยเนี่ยเบิ่งแล้วรวยไปมาแล้วไปกับลูกชายกับแม่เรียบร้อยแล้วไปตั้งแต่แปดโมงกว่าๆ กาแล้วก็มานะคะพี่น้องคะตอนเช้านี่ก็คนบ่ทันได้หลายปานใดถ้าเที่ยถ้าไปตอนตอนเที่ยงตอนบ่ายถ้าเที่ยคนหลายน่ะนะพ่อแม่พี่น้องค่ะก็เลยไปเช้ากว่าหมู่ นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องคะไปเช้าแล้วก็ได้กลับมาแล้วนะคะพี่น้อง เอาพี่น้องคะมื้อนี้ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากเซียนดำดินนะคะสำหรับแนวทางตำลาวนะคะพี่น้องคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพี่น้องคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอนในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ